บางคนก็เรื่องมากเหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะพี่นะฮะบางครั้งราดหน้าก็อยากกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก็อยากกินนะฮะ
ใช่ ยังไง อะ แต่ก็กินสองจานดิ
มันเสียเวลาฮะ
อ๋อเหรอ แล้วทำไงอะ
ก็เลยว่าไปรู้จักว่ามันมีร้านหนึ่งน้องเอ๋ยคุณผู้ชมเขาเอาทั้งราดหน้านะทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนี่ยเอามารวมตัวกันเอามารวมกันเนี่ยเป็นชามเดียวฮะและ
เออ ได้เหรอ กินได้เหรอ
กินได้ฮะแล้วก็อร่อยด้วยครับไปชมพร้อมกันเลยครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวบ้านทุ่งนะฮะตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกครับพื้นที่ร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งนี้นะโอ้โหค่อนข้างอลังการนะ
ในกลุ่มลูกค้าประเภทไหนบ้าง
เออ
ยี่สิบสองไร่ครับคุณผู้ชมฮะ
ยิ่งใหญ่มาก
โอ้โหแสดงว่าเป็นเศรษฐีย่อมๆนะฮะบรรยากาศร่มรื่นครับและก่อนหน้านี้ก็เคยเปิดเป็นบ่อตกปลาและร้านอาหารแต่ว่าไม่ปังเท่าที่ควรฮะ
ค่ะ อืม
ก็เลยเปลี่ยนใหม่ฮะเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแทนแล้วก็มีเมนูเนี่ยฮะที่บอกคุณผู้ชมไปก่อนหน้านี้ก็คือ
ในกลุ่มลูกค้าประเภทไหนบ้าง
ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าน้ำตกฮะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยพี่ว่าก็น่าจะใช่นะ
ค่ะ อา น่าจะใช่ ไม่เคยได้ยินเลย
เพราะเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะฮะใช้น้ำซุปนะฮะน้ำตกเนี่ยที่มีเลือดมีอะไรผสมนะฮะแล้วก็ละลายในแป้งมันแป้งมันก็เป็นวัต